ครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ ผมโมดALPHAนะฮะ วันนี้ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศบนหลังคานะฮะ ปกติเราจะอยู่ภาคพื้นดิน แต่วันนี้เราเปลี่ยนมาอยู่บนหลังคาบ้าง เพราะวันนี้เราได้มีโอกาสเข้ามาทำการเปลี่ยนหลังคา ของโรงพยาบาลนะฮะ ก็พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 500 ตารางเมตรฮะ ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งวันละ ก็มุงจะเสร็จละ ได้ประมาณ 90% ตอนนี้ก็กำลังที่จะเก็บครอบสันจั่ว ครับ ก็มีการไล่ยิงแล้วก็ตัด เขาเรียกอะไร ตัดเข้าภูเข้าลอนฮะ อันนี้เขาเรียกเป็น ภู ตัดเข้าตัวภูมันนะ เพื่อลดการที่ฝนจะสอดเข้ามาด้านใต้นะครับ ก็ทีมงานเรามีประมาณ 25 ท่านที่มาวันนี้ แต่ที่อยู่ด้านบนตอนนี้เหลืออยู่ประมาณไม่ถึง 10 ท่าน ส่วนที่เหลือเขาไปทำการย้ายแผ่นนะ ก็ลูกค้าท่านใด สนใจเกี่ยวกับเรื่องงานเปลี่ยนหลังคา ก็ทักเข้าหาเราได้ ในเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ใน ตัวไลน์หรือทักทางหน้าเพจก็ได้นะฮะ ไม่ใช่แค่ งานหลังคาอย่างเดียว งานอื่นเราก็ทำได้นะ นี่มาดูเลยมาดู งานหลังคา ไม่ใช่แค่งานหลังคา งานอื่นเราก็ทำได้ ก็คืองานสร้างบ้านอาคารโกดังถนน เราได้หมดฮะ เราไม่ได้รับแค่งานหลังคาอย่างเดียว เรารับทุกงาน ครับผม ครับ สวัสดี